ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉัน Amarat Rojanasukarn ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะท่านประธานคะเมื่อสองเดือนก่อนดิฉันได้ลงพื้นที่น้ำท่วมอยุธยานะคะหลายจุดร่วมกับคุณทวิวงศ์โตทวิวงศ์ค่ะเก้าอำเภอนะคะในทั้งสิ้นสิบหกอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกน้ำท่วมแต่วันนี้ดิฉันจะขอเน้นหนักไปที่อำเภอบางบาลนะคะซึ่งเป็นจุดรับน้ำเป็นแก้มลิงรับน้ำเพื่อป้องกันความเสียหายให้กับเขตเมืองแล้วก็เขตเศรษฐกิจแต่พวกเราเขาต้องรับชะตากรรมอย่างไรบ้างท่านประธานคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมดิฉันติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะพอวันที่ ยี่สิบห้า โฆษกสำนักสำนักนายกได้ออกมาแถลงว่านายกได้เร่งรัดให้มีการสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้เร่งเยียวยานะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนทรัพย์สินที่ดินทำกินหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของประชาชนดิฉันก็สบายใจแต่วันนี้นะคะจะสิ้นปีผ่านมาสองเดือนเศษแล้วนะคะก็ยังไม่มีความคืบหน้ามีหน่วยงานราชการเช่นอบต.เข้าไปประเมินความเสียหายของทรัพย์สินของชาวบ้านซึ่งก็มีปัญหาซึ่งดิฉันติดตามเรื่องและสรุปประเด็นได้ดังนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ขาดหลักเกณฑ์ในการประเมินความเสียหายที่มีมาตรฐานนะคะเจ้าหน้าที่ขาดความรู้ความชำนาญในการตีราคาทรัพย์สินและความเสียหายแล้วก็สองทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายได้เช่นเครื่องซักผ้านะคะตู้เย็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไม่สามารถประเมินค่าเสียหายและได้รับเงินเยียวยาได้ค่ะทั้งๆที่นายกบอกว่าจะประเมินจะเยียวยาทั้งทรัพย์สินและก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่สามมีการสำรวจที่ไม่ทั่วถึงและไม่เป็นธรรมค่ะข้อที่สี่การสำรวจที่ล่าช้าทำให้ชาวบ้านต้องมีการซ่อมแซมบ้านเรือนไปบางส่วนมีการถ่ายภาพไว้นะคะเป็นหลักฐานแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่รับพิจารณาและชาวบ้านรู้สึกว่าไม่มีความจริงใจในการที่จะช่วยเหลือต้องการเพียงที่จะกดลดเงินเยียวยาลดมาตรฐานให้ต่ำที่สุดนะคะดิฉันไม่ทราบว่ากฎเกณฑ์การเลือกลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรดิฉันเห็นท่านไปโอภาปาศัยกับโคกระบือนอกพื้นที่ในจังหวัดต่างๆมาหลายครั้งนะคะแต่สำหรับพี่น้องชาวบางบาลและพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ใกล้กรุงเทพเท่านี้เองนะคะท่านกลับทอดทิ้งแล้วก็ไม่ได้แสดงความจริงใจหรือใส่ใจในการที่จะแก้ปัญหาดิฉันเรียกร้องนะคะแทนพี่น้องชาวบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ท่านเร่งปรับหลักเกณฑ์การประเมินค่าเสียหายจากความจากการถูกน้ำท่วมเป็นเวลานานและจากการที่ต้องเสียสละตัวเองนะคะเป็นพื้นที่รับน้ำค่ะขอให้มีการปรับเงื่อนไขอย่างเป็นธรรมและมีการเร่งรัดการจ่ายเงินค่าเยียวยาให้ทั่วถึงรวมทั้งนะคะอีกประการหนึ่งการน้ำท่วมเงินเยียวยาตั้งแต่ปี หกสิบ ค่ะท่านประธานผ่านมาแล้วสี่ปีค่ะชาวบ้านจะได้รับ มีการเคาะแล้วนะคะได้หลังคาเรือนละ สองพัน บาทแต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ก็มีชาวบ้านฝากทวงถามมาขอบคุณมากค่ะ